สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาทำบุญร่วมกันค่ะ ให้อาหารปลาและให้อาหารนกนะคะ แล้วก็มาดูพิธีสวดหล่อพระหลวงปู่ไปจอกสีนะคะ เชิญรับชมกันเลยจ้า
โอ้
ควันเยอะมากเลยค่ะพอดี ทางวัดเขา ทำพระค่ะจอบสี ของหลวงปู่ไป พอดี พระสงฆ์มาสวดค่ะ หล่อพระจอบสี ได้เจอพอดีเลย เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆเล็กๆน้อยๆจอบสีหลวงปู่ไปเนี่ย จองหมดแล้วค่ะ ตั้งแต่ปีที่แล้ว ตอนนี้กำลังสร้าง พระจอบสี เดี๋ยวเรามาดูกันสักหน่อยนะคะ ท่านก็ เตรียมจะสวด เจ้าอาวาสก็จุดธูปค่ะ จุดเทียน ทางเพจของวัดกำแพงหลวงปู่ไป ก็จะลงอยู่เรื่อยๆนะคะ จอบสี เจ้าอาวาสจุดธูปเทียนแล้วค่ะ มีคลิปมาฝากเล็กน้อย ทำบุญเลยได้เจอ หรือได้เห็น สาธุ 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 ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามนะคะ
วัดไม้เลยนะ
วิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
ในจอที่เขาจะเทพื้นใหม่
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สาธุมยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรณเนนะสหปัญจศีลานิยายามา ทุติยัมปิมยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรณเนนะ ปัญจศีลานิยายามา ตติยัมปิมยัง